สวัสดีครับพี่น้องครับปองไปทุกบ่องทุกบอดครับพี่น้องครับ ประเทศทั่วประเทศไทยและทั่วโลกครับพี่น้องครับ
อาเอียนก็ไปใหญ่วันเด้อ
<laughs> เที่ยงวันนี้นะครับพี่น้องครับหาอยู่หากินที่เก่าครับทีมงานเบาเสียงคาน
ใหญ่วันเป็นไง เป็นไงตัวลูก สุดยอดเลยเป็นไงเลย
เบาโคเวนะครับผมพี่น้องครับหาอยู่หากินตามเก่าตามหลังกำเดิมนะครับพี่น้องตามวิถีผู้ทอดของเขานะครับพี่น้อง ครับวันนี้นะครับหลังจากหยุด วันเสาร์นะครับพี่น้องครับหาอยู่หากินนะครับมื้อนี้สิป้าไล่ปลาครับพี่น้องไล่ปลา โดยเบาโคเวนะครับผู้เชี่ยวชาญด้าน การหาอยู่หากิน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นะครับ เตรียมพร้อมครับลงหวยลงหนองครับพี่น้อง
ช่วยกันช่วยกันปลดครับ
มองหาเส้นเครื่อง
หาเส้นเชิงครับช่วงนี้
ลมเลยซอยกันนะพี่น้องครับ
ปลาไทยกำลังงามครับตัวกำลังซ้ำปลามือหน่อยนี่ครับ
ไปไทยเนาะ
เดี๋ยวที่พาดสู่ต้มปลาไทยใส่ไข่มดแดงครับ
เราก็เวียนยิ้มเงียบเจ็บใส่ ลงน้ำกับข้างสะเทือน
<laughs>
<laughs> ข้างสั้นนะพี่น้อง
อยากจะใช้ข้างเพื่อนเลยครับ
อ้ายว่าเป็นอย่างดอก
ว่าเป็นยังเนาะ
วันหยุดว่าเราเฮ้ย
ผมมีความสุขเลยบอกคุเวทนี่
วันหยุด
มีความสุขครับวันหยุดครับ
มัน วันหยุดมีความสุขเนาะ
หมดจาก ว่างเวียกว่างงานราชการเฮา มากับซอยเวียกซอยงานซอยพี่ซอยน้องหาอยู่หากินครับ
หาอยู่หากิน ตามวิธีผู้ทอดของเขา
น้ำให้น้ำหน้าเฮานี่ล่ะ
เห็นว่า พอได้ห่อให้ลูกให้เมียไปกินน้ำเนี้ย
เอ
ต้มสด้ห่อนอน
ยสุดยอดแล้ว
ลดต้นทุนครับลดต้นทุน
โลต้นทุน
ต้นทุนครับ
ต้มปลาขี่ขมๆนี่เนาะ
ว้ายสีของผมใส่มดแดงจักหน่อยๆสีไข่ๆแน่นะพี่น้องเอ้ย
น้องแม่ใครเนาะ
เสียส่วนน้ำหอนๆเอ้ยปฏิวัติ วัดที่โทษทันหอนเย็นจ้อยปฏิวัติว้ายไอ้พ่อเฒ่าซิมกว่าละพี่น้องเอ้ย
เอ้ย พี่น้องฟังเล่ากับเบื้องไรเลย ฝากถึงพี่น้องฟังเล่าเนี่ย
ว้ายพี่น้องฟังลาวเด้อ
เออ
เอ้ยวันนี้สิมา
ว่างๆ
ลงปาดวันนี้มาสิมาลงปาดวันนี้ใส่มอง ใส่ข่ายเด้อว้าย
เอ้ ย
ต้มใส่แป้งนัวฉีดจักหน่อยนี่ก็ว้ายแซ่บแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ
แบบนี้แบบนี้
พี่น้องทั้งเล่าเลยเนาะ
พี่น้องฟังลาว ฟังบาวโกเวตไปเด้อ บาวโกเวตก็ รู้สึกว่าสิ
เออ
หาปูหาปลาก็กินแต่พอปั่นนี้ละ
พอแต่เนิบๆเด้อ
วันหยุดราชการมาหาก็มาหา
หาอยู่หากินกับพอแต่เนิบๆ
หากินป่าจากเล็กๆน้อยๆนี่เนาะ
เอ้ย
เราก็ไง
เด็กปลาขาวปลาหยังปลาไข่ปลาขี้คมปลาขี้คมแน่จะปลา
พี่น้องเขาฝากพี่น้อง ทั้งไต่เขาเนี่ย
พี่น้องปากใต้ปะ
แต่
เออ
โอ้ วันนี้มา หาปลา สุดยอดเลยพี่น้อง หาปลาก็ปลาจอนปลาจอนปลาขาวที่จะเล็กเล็กน้อยๆ ว่า นี่วันนี้มามันดักกายแล้วมาดักกายแล้วพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวสิปิ้งสู้
เนี่ยนะครับนี่กับทีมงานผู้หนึงครับนี่ทีมงานครับมาตรฐานกันครับพี่น้องครับทีมงานครับ
กินเครื่อง ไม่ใหญ่อ่อนเอ็นไงว้ายสุดยอดเลยไม่ใหญ่อ่อนเอ็นไงว้าย
เออ พ่อใหญ่อ่อนเอียนใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ครับพูดที่เผด็จศึกเอียนใหญ่นะพี่น้อง
เห็นแล้วประทับใจพี่น้องเอ้ย
ว่าทับใจหลายอ่ะ
ไม่ใหญ่อ่อนเน่าเนี่ยสุดยอดเลย
พ่อใหญ่อ่อนเอียนใหญ่ครับพี่น้องครับทีมงาน บอกคุเวทอีกคนหนึ่งครับ
หาปลาแน่นอนของเราเนี่ย
นั่นการหาอยู่หากินนะครับ เอาละ
ปลาน้องธรรมชาติครับไม่ได้เลี้ยงครับปลาตัวนี้
ไม้ธรรมชาติมื้อนี้
เดี๋ยวแต่บุญวาสนา
แต่ว่า
แล้วแต่ถูกเด้อบาท
แล้วแต่โศกกันละอาจารย์เพิ่นสิตอกเพิ่นสิให้เด้อ
มันไปมัน เอ้ย คอยกันติดตามครับ
ครับพ่อใหญ่อ่อนเอียนใหญ่ก็มาแล้วพี่น้องครับทีมงานเบาคูเวตคือกันครับพี่น้องครับ โอ้ยเอียน
ไปไหนวะ โอ้ยเห็นภาพเราเราประทับใจยัง
โอ้ย ประทับใจหลาย
บอกในตัว
โอ
ทั่วโลกเด้อพ่อใหญ่เด้อ้ เจ้าเนี่ยดังแง่งจะว่าเนี่ย ดังแง่งพ่อใหญ่อ่อนเน่าเนี่ย
พ่อใหญ่อ่อนเอียนใหญ่พี่น้อง
โอ
แต่ละคน้นี่นะครับพี่น้องครับ
กูได้ติดตามเนี่ยสุดยอดเลย
นี่ครับนี่แหละครับตัวจริงตัวแท้ๆแล้วครับตัวเป็นๆแล้วพี่น้อง พ่อใหญ่อ่อนเอียนใหญ่พี่น้อง วันไหนมีเอียนวันไหนมีเอียนนี่ อย่าลืมนะครับเด้อบอกกันเด้อ
เรามักแห้ง มีแต่คนบอกว่าสุดยอดเลยพ่อใหญ่อ่อน
มาเลย ครับ
ทางเราเอ็ดทางเมืองเล่าเนี่ยก็บอกว่าอู้พ่อใหญ่อ่อน ว่าต้องใส่เหล็กแท่งเลย
มันต้องใส่เล็กแท่งนะครับพี่นะ
ใส่คุดตัวอย่างเดียวโอ
เขามีแต่ใส่เล็กใส่เล็กแท่งเอาเนาะ
้ย บอกเขาใส่ที่เหล็กแท่งตัวนั้นตัวหน่อยตัวใหญ่แต่ว่าพ่อใหญ่อ่อนคุด
คุณหาตั้มหูอย่างเดียว สุดยอดมาตาน
ว้ายแน่นอนเลย ลึกกับวัวกับคุดเลย
บอกก็เวียด
โอ้พี่กรขุดอยู่แถวบ้านโนนจันทร์
บอกก็เวียดยอมรับเลย
ขุด ที่บ้านโนนจันทร์บ่ได้กินเจ้าของไม่เอาไปขายมั้ง
เห็นเรา ประทับใจยัง
เลี้ยง7-8 ตัวไปขายเมื่ออยู่แถว
บ้าตัวคุดเอานะ
ขุดเอา
บ้า
ทางเต้าไปนี่ลงเอา
บอกก็เวียดงืดไหลครับพี่น้อง
เลือดไหลแล้ว
ทางเต้าก็ลงเอาได้นี่มันขันเห็นมันแห้ง เห็นหูว่าละน้ำมันหลดเอาขี้ดินขึ้นเทิง
ก็มีแต่ทักเอาแต่ ไอ้บักเทียบสุดเนาะ
โอ้ย
เห็นหูว่าธรรมดาแล้วเย็น
บอกกูเวียดตักสายยาให้เล่าดีขนาดพี่น้องครับ
เฮ้ยกดแต่ให้พ่อหมดแล้วเฮ้ยสุดยอดเลย
พ่อใหญ่อ่อนเอียนใหญ่พี่น้องพ่อใหญ่อ่อนเอียนใหญ่
เห็นหูมันก็ได้เลย
บ่มีหรอกใน ประเทศไทยนี่
เบิดจกโลกนี้เนาะ
เรียนบักกุดเอียนเอา
ก็ใส่แต่เบ็ดใส่เอาไว้เนาะ
เออ
ใส่บังลั่น
ก็ใส่เบ็ดใส่บางลั่นก็เล็กแข้งอ๋อ
ใส่เล็กแข้ง
นี่กูทำ เห็นคนมา อยู่บนรถได้แล้ว
วันไหนมันดีใจเนาะวันไหนมันดีใจหลาย
ถ้าได้คุยกันเห็นหูมัน
พูดเลย
หวังได้เลย
ว้าวยอมสุดยอด
มาตรฐานทีมงาน
ผมขอคารวะครับ
มาตรฐานทีมงานบอกโควิดคือกันนะ
แน่นอน
เห็นหูมันมีหวังได้
โอ้ยแน่นอน
มันนี่ครบทีมกับพี่น้องครับครบที่เกือบครบทีมเนาะ
มันเมื่อยคือตัวเราชอบขุดเอาไว้ ก้อนเอามือเก่าไม่เอา น้ำสอบกินเขาแล้วก็ไป
ผมตีเห็นเลยเกือบเตะตะวันแล้ว
ขุดเอา
แต่ก่อนผมกับขุดอยู่นะมันเลิกปันนี้
ตอนนี้จะถ่วมหัวน้อง โอ้ย เอา พี่น้องครับรุ่นครับรุ่นซอยกันพี่น้อง มาเวียด ลงไปเรียบร้อย ระวังเด้อมองของข้อเลยนะ พี่น้องครับมื้อนี้
แล้ว ใส่เลย
หาอยู่หากินนะครับพี่น้อง มาคุเวียดว่ามันประมาณติดตามครับพี่น้องครับสูตรมาคุเวียดนะ บ่ใครพลาดนะครับพี่น้องครับ เอาละ วันนี้นะครับ ผู้ใหญ่อ่อนเอียนเนี่ยก็มาให้กำลังใจเบาคูเวียดกับพี่น้องนั่งอยู่ขอบสานะครับ มาตรฐานพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็เบาเชียงคานเป็นไงครับมีจีนี่แล้วก็ทางนั้นเป็นยังไงเนาะเนาะ
มาทุกท่านเป็นยังไงเนาะจึงมีใส่ล่ะ ไม่ใส่ล่ะ
นี่เลี้ยงขึ้น
ใส่
ใส่มองร้อย
มังลอยไป ย่ำอันย่ำตีนมันลง
บ่ไล่มันบ่
ไปเอาตีนมันซะ เอาปลาตีนเนี่ยซะให้มันลง
ครับไปเรื่อยๆครับ ไหลไปเรื่อยๆพี่น้อง มาคุเวียดโอ้เซียนมองพี่น้องเซียนมองอีดี มาเบิ่งการใส่มองของเบาคุเวียด มองกับบ่มีลูกครับปองร้อย
มังปิวเกินมัง
มองปิวกับมองปิว โอ้พี่น้องทักทายมาว่าปอคุเวตจะได้คืออารมณ์ดีแต่บ่มีโศกเศร้าเลยเป็นยังไงเนาะ ครับปอคุเวตครับ
นะ
มีเทคนิคยังไงยังคือบ่มีโศกมีเศร้าเลย ใส่ชีวิตยังไงคือมีแต่ความสุขแท้ คนบ่ซีเรียสเนาะ โอ้มาตรฐานนี่ดีมาคุเวตนี่ หัวเตือนพี่น้องว่าอยากมาอยู่ใกล้ๆเบิ่งเด้ คือสิมีความสุขคือกันว่าซั่น
อย่าไปซีเรียสพี่น้องเอ้ยมันนี่วันหยุด
วันนี้มันหยุดหาอยู่หากิน
อายุหากินพี่น้อง
อยู่ข้างเทิงฮ้อนก็ลงมาข้างล่าง
ฮ้อนๆครับอากาศฮ้อนๆ
ประกาศฮ้อนลงมา
ลมใจ
มันดับฮ้อนแน่เนาะ
เอ้ยหาปูหาปลากิน ตามภาษาบ้านนาเฮา ย่ำมันกับมันย่ำบ่มันก็คือว่าล่ะ
ยามประมาณก็ได้พายแต่แหกับมองกลับบ้าน วันนี้พ่อใหญ่อ่อนเอียนใหญ่มาให้กำลังใจเต็มร้อย
<laughs>
โอ้ย
สุดยอดพี่วัน
มาก็เวียนก็ตักเสียเราดีครับว่า โอ้ทีมงานพี่น้องเอ้ย
ยอมแพ้พระเยวัน
เป็นไงครับเบาคูเวตครับผม เลิกลกเลิกไปเรื่อยป่ะครับพี่ยังไง
เลิกไปเรื่อยครับเลิกไปเรื่อยครับ
อ๋อเลิกไปเรื่อยหมานป่ะครับหมานป่ะ
หัวครับ ยังไงสิพาพี่พาน้องเบิ่งว่า สิถือหรือบ่ถือ
ครับผม
ของแท้หรือของปลอม
ของเตะของปลอม สิกลุ่มค้าค่ายบ่
อันผมค่ายแล้วครับผม
แต่ว่าสิกลุ่มค้าค่ายบ่น้อยเนาะ
ค่ายแล้วปวดครับพี่น้องเอ้ย จะได้เอากลุ่มเด้อ
เอาไอ้กลุ่มนั้นพี่น้องเอ้ยมาโควิดเลยเจ้า
แม่พี่หน
หาผิดพลาดได้มื้อนี้เต็มที่เลยเจ้า ขอให้โอกาส
บ่ให้ผิดหวังครับพี่น้องครับ
ให้โอกาสเต็มร้อยเลยมื้อนี้
ไป
สานี่คอยมองไปเจ้าผู้เดียวเด้อ เอามานบ่มานบ่
ไม่ก็ได้ลงแล้ว บ่ได้ย่อเด้อบ่ได้ท้อเด้ คนนี้เอาอหลี
พี่น้องครับใส่ไว้ในมาหยอกมายามกันเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ที่ถือว่าถือว่าเมืองนะพี่น้องเนาะ
เฮ็ดเบิดทุกอย่างแล้วบางก็เฮ็ดเอายังแต่เฮ็ดเบิดน่ะ
เพิ่ง ครับผมถึงเนี่ยพอถึงเนี่ยละพี่น้องเอ้ย เนี่ยหลายโพดครับพี่น้องครับ มายามด้วยกันครับพี่น้อง ใส่ไว้ประมาณชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงนี่ละ มายามกันเบิ้ง ที่ถือว่า
โอ้ย เฮ็ดดีแล้วพี่น้องเอ้ย
เต็มที่เฮ็ดเต็มที่แล้วเนาะ
พี่ให้น้องไปเบิ่งไปแลกไปแกงไปต้ม
แกงในต้ม
ไปเฮ็ดจังไดแล้ว
คอใหญ่ก็ได้
นี่เอา ปลาก็ได้ไล่ ว้าพูดอ่ะโอ้ย บ่แม่นบ่มีปลาดิปลามันคักผู้ใดแต่ว่า บ่ได้ไล่ว่าซื่อๆนี่ ต้องเอานี้ออก ถ้าเอานี้ออกมันไว้
ขึ้นไปเบิ่งนะครับพี่น้องไปเบิ่งคนปลดปลาก่อนจังหน่อย ว่าสิได้หลายหน่อยได้หลายส่ำใด
ปลาบอกจากนี้
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
ปลาบอกจากนี้ครับ
ปลาจะได้จะบอกอย่างนี้เลย
เฮ้ยปลาบอกจากนี้ เนี่ยหลายปวดพี่น้อง
ครับพี่น้องโอ้ยเบาก็เวียดมานพี่น้องวันนี้มาน
บาเสียงข้านครับบาเสียงข้านฝีมือของบาเสียงข้านครับ
เบาก็เบาเสียกัน เสื้อเบาเสียกันแล้วก็เบาคู่เวียดละ ตัวนี้เป็นของเบาเสียงขั้นได้นะครับพี่น้อง
บาเสียงข้านตอนนี้บาเสียงข้าน
เบาคู่เวียดได้สองตัวขอรอ
บาคูเวตได้เต้หอยกันเลยกินครับ
เอามาเบิ่งนะครับตัวใหญ่วะ
ถือตัวเดียวนึง
ที่ไหน
ปลามันบอกจากนี่
ใส่ตั้งแต่ถือดีเนาะ ตัวนี้มองจากเส้นตัวนี้ห่างบ่แปดบ่
8 เส้น
เนี่ย แสดงปลามีแต่ปลาตัวใหญ่ด้วยนี่
นี่เอามามัดเส้นนี้
แล้วมันยังไง
ดึงขึ้นแล้วมันเอาออกไง
ปลาสองสองตัวพ่อหลามเลย
คุ้มค่าการนอนเนาะนอนเผา
นอนเขา
<laughs> คุ้มค่าการนอนเผาอีดี
ปลา
โอ้ย
โอ้ยเพิ่นคิดว่าแต่ปลามันสิขึ้นมาก็สั่ง
รถอยู่เนาะมันเป็นเหรียญแต่ว่าตาพญายอ่อนอ่อนคักดี ของแท้ได้นั่นเจ้าเอ้ยเจ้าของแท้เลยว่าเจ้าของอ่อนดีเนาะ
พ่อใหญ่วันพาวินครับปนี่พ่อใหญ่วันพาวิน
ซื้อตัวอ่อนซื้อได้เจ้าเอ้ย ว่าโลกก็พอกูเห็นว่าสุดยอดแล้วก็ยังว่าเปงเซงเลยพี่เนาะ นั่นดีนะก็ว่าเกือบได้กราบ บ่ต้องการ
มาแสวงหาอีหยัง คักกระดักกระเทีย
เกือบได้กราบเท้าตัวละ ก็ได้กราบเทียบเท้าแล้วตัวละโอ้ย พอได้ปนพอได้ปนเนาะ
นี่นะเฮ้ย
ปล่อยมันแห้งเอาออก
ว่าเดี๋ยว50ปลดเองนะปลดแบบนี้มันปลดง่าย
พูดไปเลย
เอาหมดใส่กระสอบเลย หมดใส่กระสอบเนี่ยกดเนี่ย เออมันเป็นง่าย
ครับตัวบักไงเด้
ว่าหรอบ่
มันเลย
มันเลยก็เสื้อบัดได้บัดนึงพ่อ
เสิร์ชดังนั่นได้จักตัวดังนั่น ฮะ
บัดได้บัดนึง
ดังนั่นได้จักตัว
ดังนั้น ปลาสลิดตัวนึง
โอ้ยโดนหมาเนี่ย
มันบอกออกจากเหเลยไหม
ขนาดมีการ
ปลาสลัดเนี่ย
หัวปลาเนี่ยคือตกใส่คือบ่เสียงขาดอีกเนาะใส่แบบตัวทีมที่ตัวทีมตัวเดียวก็ยังถือเนาะ โอ้
ต้องเน้น
บ่ต้องเน้นนี่เนาะเราว่าบ่ต้องเน้น
เน้น
บ่ต้องเน้นความระเบียบละไมเนาะ
แม่น
โอ้
มันขึ้นมาหายใจมันก็ไปซะ
จะไปใส่เรียบร้อยตัว
หน่อย คือคนนั่นดิคนก็ยังหายใจเนาะ
อืม
คุยได้
คุยได้บ่ได้ได้เพิ่นหมานเด้
อ่ะพ่อมันใส่กระสอบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว